หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้ถ้าพี่ๆลุงป้าน้าอาคนไหนต้องการที่จะโดเนทเป็นค่าขนมให้หนู สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงด้านบน ขอบคุณค่ะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก สามจุดศูนย์สี่ อยู่ที่ หนึ่งหกแปดแปดจุดสี่แปด แนวรับจะเป็น โอ้โอ ลืมกลับ Time Frame Day แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหกสองจุดสี่สาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกเก้าห้าจุดเก้าเก้า ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดจุดห้าห้า ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ บวก สองจุดศูนย์เก้า อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์จุดสามหนึ่ง แนวรับจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสี่สี่ แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์สองศูนย์จุดสามเก้า ค่ะ กลับมาที่ Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ หนูขอจัดแป๊บหนึ่ง โอเค ตัวที่หนึ่ง เอ ไอ ที เอ ไอ ที ราคา หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ไอ ที ก็เปิดกระโดดแล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ เจ็ด บาทถ้วน จากนั้นก็เทลงมาต่ำสุดที่ หกบาทหกสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าซื้อเข้า แล้วก็มีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ เอ ไอ ที ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ ไอ ที ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ลดลงมาสุดที่ หกบาทสามสิบ สตางค์ ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แท่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึง เอ ไอ ที เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value และดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ด บาทถ้วนค่ะ ตัวต่อไป สิริ สิริราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ สิริก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ค่อยๆ sideway up ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็ sideway สะสม แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้สิริปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของสิริก็จะเห็นว่าหลังจากที่ดันขึ้นมาสูงสุดที่หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ก็พยายามที่จะเบรกขึ้นหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ยืนระยะไม่ไหว ก็เลยหล่นลงมาที่หนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ ตรงนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะไปยังไงต่อ อาจจะ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปทำ high ใหม่เหนือหนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ หรือว่าจะ sideway สะสมเพื่อที่จะลงมาก็ต้องมารอดูกันค่ะ สิริเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็สิริมี banker เข้าด้วย พี่ๆทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า banker คืออะไร banker ก็คือตรงนี้ มันจะเป็น volume ซื้อเข้าค่ะ ตัวต่อไป เสนาเจ เสนาเจ ราคา หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เสนาเจก็ sideway สะสม แล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ แล้วก็มาดันดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของเสนาเจก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้เสนาเจปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของเสนาเจ ก็ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ เสนาเจ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ แต่ว่าเสนาเจ เสนาเจก็มี banker เข้าเหมือนกันก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มี volume ทยอยขึ้นเป็นภูเขาเรื่อยๆ ก็มีส่วนทำให้เสนาเจปิดกระโดดค่ะ ตัวต่อไป เอ็น แคป เอ็น แคป ราคา สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ็น แคป ก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสี่ สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอ็น แคป ก็จะเห็นว่าก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด แล้วก็มีแท่งซื้อเข้าทำให้ เอ็น แคป ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ็น แคป ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไป break Time Frame Day ที่ สี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ถึงแม้ Time Frame Day ของ เอ็น แคป จะไม่ค่อยสวย แต่ว่าลองไปดู Time Frame Month ตรงนี้ก็จะเห็นว่า เอ็น แคป หล่นลงมาสุดล็อตสุดๆของหุ้นก็คือ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ แล้วก็แท่งนี้เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ หนูคิดว่า เอ็น แคป เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยค่ะ เอ็น แคป เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ็ม จี ที เอ็ม จี ที ราคา สามบาทเก้าสิบ สตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ็ม จี ที ก็ย่อลงมาก่อนที่ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ หล่นลงมาอีกรอบที่ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอ็ม จี ที ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็มีแท่งขายออกช่วงบ่ายสามโมง แต่ว่าช่วงบ่ายสี่โมงแล้วก็ช่วงท้ายตลาดมีวอลลุ่มแล้วก็มีคนซื้อเข้าทำให้ เอ็ม จี ที ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ็ม จี ที ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงใต้น้ำแล้วก็มาดันขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี volume เข้าด้วย ก็คือสีแดงๆตรงนี้ เอ็ม จี ที เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาท อ้อแนวรับ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ที อาร์ ซี ที อาร์ ซี ราคา สี่สิบสี่ สตางค์ ที อาร์ ซี ราคา สี่สิบสี่ สตางค์บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที อาร์ ซี ก็ย่อลงมาก่อนที่ สามสิบแปด สตางค์ จากนั้นก็ค่อยๆ sideway up ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่สิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็มีแท่งซื้อแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาด ก็ทำให้ ที อาร์ ซี ปิดค่อนข้างโอเคค่ะ แล้วก็มี banker เข้าด้วยตรงนี้ ที อาร์ ซี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สี่สิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ แต่ว่า ที อาร์ ซี ก็อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป ไอ ที เอ็น เอส ไอ ที เอ็น เอส ราคา สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ไอ ที เอ็น เอส ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ แล้วก็ หล่นลงมาที่ สี่บาทสี่สิบ สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทหกสิบ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมลงมาปิดที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็ไซด์เวย์สะสม แท่งสุดท้ายทำให้ ไอ ที เอ็น เอส ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าหลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสอง สตางค์ ตรงนี้ก็ ดันขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ตรงเส้นเหนือน้ำพอดีค่ะ อ๋อก็มาอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำพอดี ไอ ที เอ็น เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทหกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป วิน วิน ราคา หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ ในตลาดแท่งนี้ วินก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ลงมา sideway สะสมที่ หนึ่งบาทแปด สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของวิน ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าช่วงบ่ายช่วงท้ายตลาดแล้วก็ช่วงบ่ายสี่โมง ทำให้สองแท่งนี้มี volume เข้าค่ะ ดู Time Frame Day ของวินก็จะเห็นว่า sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำ ตรงนี้ก็ เหมือนจะดันขึ้นไปเบรกต้านต่อไปที่ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ วินเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ที พี เอส ที พี เอส ราคา สามบาทหกสิบสอง สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที พี เอส ก็ sideway สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสม แต่ว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า สองแท่งสุดท้ายทำให้ ที พี เอส ปิดเขียวค่ะ แล้วก็มี volume เข้า แล้วก็มี banker เข้าด้วย ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หลังจากที่ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำ แล้วก็ตรงนี้มาค่อยๆดันขึ้นมาเพื่อที่พยายามจะเบรกที่สามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ค่ะ แต่ว่าก็มีจุดเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าอยู่บนเส้นกั้นน้ำแล้ว แต่ว่าก็ยังมี volume เข้าเรื่อยๆค่ะ ที พี เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน สามบาทหกสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ เอ็น วี เอ็น วี ราคา สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ็น วี ก็ sideway สะสม แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สองบาทแปดสิบหก สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ หล่นลงมาอีกรอบที่ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอ็น วี ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าสองแท่งสุดท้ายทำให้ เอ็น วี ปิดกระโดด แล้วก็มี volume เข้า มี banker ด้วย ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ตรงนี้ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ แล้วก็มันจะหล่นลงมา sideway สะสม แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะดันขึ้นไปได้ไหม แต่สองแท่งตรงนี้ก็เหมือนจะพยายามเบรกขึ้นไปเหนือน้ำค่ะ เอ็น วี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สาม บาทถ้วนค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้นมีข่าวค่ะ แล้วก็ไม่มีหุ้น warrant ด้วย แล้วก็หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย